โอ้โหเสร็จแล้วนะครับ
อืม
ขอรีวิวขอรีวิวสักหน่อยเถอะ
ใครใครใครทำนะตานี่
โอ้ช่วงนี้เวลาน้อยมากเลยนะครับ ทั้งทำทั้ง
ต้องเลิศ
รีวิว ทั้งตอบคอมเมนต์นะครับ
ลงนมอ่ะ
ผมอยู่ใน
ลงนมอ่ะ
คนคนเดียวนะครับผม
ลงนมมูไทยอ่ะเออคิดเอามาตรงนี้
ช่วงนี้อาจจะช้าหน่อย ท็อปโต๊ะหนึ่งตัวนะครับ
เจีย
ผมท็อปโต๊ะไม้จามจุรียาว
ทำไม่ส่งไม่สั่งไม่ผมนะ
สามร้อยเซนติเมตรนะครับ หน้ากว้างร้อยเซนติเมตร สวยมาก ไม้ไม่มีตำหนิเลย
ไม่มี
ลูกค้าจากใต้นะครับ ผมจะมา รับเอง
อืม
นะพวงเนาะ
ใช่
สวยมาก
เหลืออีกสามแผ่นทีนี้
กับพีกับพีนิดเดียวนะครับลายลวดลายเหลืออีกสามแผ่นในชุดนี้นะครับผม
เหลืออีกสามแผ่น ต้นเดียวกัน
สนใจยังไงก็รีบทักเข้ามา
ต้นเดียวกันเลย
ต้นเดียวกันแล้วก็ลาย โอ้โห
ไม่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิเลยครับ
ไม้ร้อยเลย
อ่าท่านไหนสนใจนะครับ ผมรีบทักแชทเข้ามาทัก add ไลน์เข้ามานะครับ
มาเลย แตกไม่ร้าว
ผมสอบถามกันเข้ามา
นะไม้มันไม่แตกจริงๆนะ
สวยมากสวยมากสวยมาก
ไม่มีแตกมีร้าวเลยนะ
ไม่มีแตกไม่มีร้าวแล้วแห้งสนิทด้วย
อืม
เอาฝากครับฝากครับแล้วอีกสามแผ่นนะครับ ผม
สามแผ่นสามแผ่น
ยาวสามร้อยเซนติเมตรนิดๆนะครับหน้ากว้างร้อยเซนติเมตรบวกลบ
สามแผ่นครับ ท่านใดสนใจจะรีบนะ